I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึงนะครับกับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมเหมือนเดิมก่อนที่จะเข้าคลิปกันนะครับผมพ่อค้าฝากความเป็นห่วงเป็นใยนิดนึงนะครับช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะครับระบาดหนักหนาสาหัสเหลือเกินนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับออกไปไหนใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ อ่าโอเคครับผมตัวที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้นะครับผมเป็น AES T หกหก ไบซีนอนนะครับ สองจุดสอง นิ้ววงแหวน SMD แบบชั้นเดียวนะครับผมตัวนี้เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกตินะครับเพราะว่าวงแหวนตัวนี้ไม่มีสีอื่นให้เลือกเลยนะครับมีสีเดียวเลยนะครับก็คือวงแหวนสีขาวเท่านั้นเองนะครับตัวนี้จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ปกตินะครับไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับเป็นไบซีนอนนะครับผมแบบ อาร์ เอช ดี นะครับผม Cutoff ขึ้นทางซ้ายลงทางขวาแบบ อาร์ เอช ดี นะครับไม่ใช่ Cutoff แบบ อ่าตัว V ไม่ใช่ Cutoff แบบ V shape นะครับอ่าหลอดที่ใช้นะครับเป็นหลอด สิบห้าจุดห้า มิลนะครับเพราะฉะนั้นใส่ได้แต่ซีนอนเท่านั้น นะครับไม่สามารถที่จะใส่หลอด ฮาโลเจนหรือ แอล อี ดี ได้นะครับต้องเป็นซีนอนอย่างเดียวนะครับอ่าตัวนี้ก็จะต่างจากตัวที่แล้วหน่อยครับตัวที่แล้วเนี่ยเป็น เอช หนึ่ง นะครับสามารถที่จะใส่ แอล อี ดี ได้ฮาโลเจนได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับตัวที่เราจะนำมาเปรียบเทียบกันวันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Isuzu D-Max Highlander ตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับขนาดเลนส์ตัวนี้อยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับส่วนตัว AES ตัวนี้นะครับ ที หกหก อยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับวงแหวนตัวเลนส์เนี่ยจะเล็กกว่ากันหน่อยนะครับตัวนี้จะเลนส์ใหญ่กว่าค่อนข้างได้เปรียบเรื่องเลนส์ใหญ่แล้วก็ ตัววัตต์นะครับผมก็ได้เปรียบเพราะว่าหลอดตัวนี้นะครับเป็นหลอดรถยนต์นะครับซึ่ง standard มาจากโรงงานเลยคือ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับส่วนตัวนี้นะครับผมบัลลาดที่นำมาใช้รีวิวนะครับเป็น สามสิบห้า วัตต์นะครับก็คือในชุดเนี่ยจะจัดเป็นหับสามสิบห้า วัตต์ไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้จริงๆมันค่อนข้างเหมาะกับมอไซค์มากกว่านะครับ ถามว่ารถยนต์ใส่ได้ไหมได้นะครับรถยนต์บางรุ่นที่ไม่อยากจะแปลงโคมนะครับอย่าง ตัว นี้นะครับนี่ก็ใส่เป็นตัว สองจุดสอง นิ้วนะครับเป็นตัวนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นรถยนต์ใส่ได้มอไซค์ใส่ได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็แนะนำใส่กับมอไซค์มากกว่ารถยนต์เนี่ยอยากจะให้ใส่เป็น สองจุดห้า นิ้วขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับหรือถ้าเป็นปิกอัพยกสูงเนี่ยยิ่งตัวดีเลยนะครับแนะนำเป็น สามจุดสอง นิ้วขึ้นไป อ่าโอเคตัวนี้ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงแหวนเนี่ยเป็นชั้นเดียวนะครับ ก็ดูสวยดูหรูหรานะครับวงแหวน SMD เป็นชนิดเดียวกับที่ติดมากับรถเบนซ์รถ บี เอ็ม เลยนะครับมีฟังก์ชัน drop แสงในตัวนะครับวงแหวนอ่ะแต่ตัวนี้เราจะได้ไม่ได้มารีวิวเรื่องวงแหวนกันนะครับเราจะรีวิวที่เรื่องความสว่างอย่างเดียวเลยอย่างที่พ่อค้าบอกนะครับเรื่องความสวยงามเนี่ยมันเป็นเรื่องรองนะครับจริงๆแล้วเราติดตั้งโปรเจคเตอร์เนี่ยเรื่องความสว่างนะครับเป็นหลัก อ่ะโอเคสองตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันให้ดูแสงระยะใกล้ที่กำแพงใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะออกไปดูแสงจริงบนถนนกันนะครับโอเคดูที่กำแพงก่อนเดี๋ยวขอพ่อค้าต่อสายแป๊บหนึ่งครับผม อ่าโอเคพ่อค้าก็ต่อสายเข้าไปเรียบร้อยนะครับในชุดอย่างที่พ่อค้าบอกนะครับจะได้เป็น ballast slim สามสิบห้า วัตต์ตัวนี้นะครับผม อ่านะครับตัวนี้คือ ballast ตัวนี้นี่คือเหมาะกับมอไซค์เลยนะครับกินไฟน้อยมอไซค์ใส่ได้นะครับผมถ้าเป็นรถ หัวฉีดเนี่ยสบายๆเลยเป็นรถคาบูก็ถือว่าค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่าลองมาดูกันนะครับผมพ่อค้าจะเปิดตัวโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานของ Isuzu D-Max Highlander ตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับผม อ่าอันนี้คือลักษณะแสงนะครับจากโปรเจคเตอร์ติดรถมาจากโรงงานนะครับของ Highlander นะครับเรียกสั้นๆว่าโปรเจคเตอร์ Highlander ก็แล้วกันนะครับแสงจะเป็นอย่างนี้นะครับผมลักษณะ Cutoff ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะ V shape นะครับพ่อค้าพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับแต่ก็จะพูดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคัท Cutoff V shape เนี่ยเวลาที่เราแซงนะครับด้วยด้านซ้ายเนี่ยมาทิ้งสูงขึ้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไปเข้ากระจกมองข้างฝั่งคนขับพอดีเลยนะครับข้างขวาพอดีเลยนะครับซึ่งกระจกมองข้างเนี่ยเขาปรับไว้ในตำแหน่งระยะสายตาของตัวเองอยู่แล้วนะครับระยะสายตาคนขับอยู่แล้วมันจะไปสะท้อนกระจกแล้วก็เข้าตาเขาพอดีนะครับเพราะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสแยงตานะครับในช่วงที่เราแซงนะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็คือการแซงชั่วพักชั่วครู่นะครับนอกนั้นเนี่ยคัทออฟถือว่าทำได้ดีนะครับโปรเจคเตอร์นะครับจะไม่เหมือนรถที่เป็น reflect นะครับพวกนั้นเนี่ยแสงก็จะค่อนข้างแบบฟุ้งๆหน่อยนะครับตัวนี้มีละอองแสงบ้างเล็กน้อยนะครับผม อ่ะทีนี้พ่อค้าจะเปิดเจ้า ที หกหก นะครับกบไปเลย นะครับ อันนี้คือแสงจากโปรเจคเตอร์ AES T หกหก นะครับ Bi-Xenon เป็นไงครับผม Cutoff ต่างกันเลยนะครับผม Cutoff ตัวแบบนี้นะครับลักษณะนี้เรียกว่า อาร์ เอช ดี นะครับคือด้านขวาสูงกว่าด้านซ้ายนะครับแต่จะเป็นการสูงแบบตัดต่อเป็นเส้นตรงต่อเหมือนเดิมนะครับคือจะไม่ได้สูงเชิดไปแบบลักษณะ V shape นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะไม่มีการที่จะไปแยงตาแยงกระจกข้างใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ Cutoff คือทำมาดีมากๆนะครับอ่ะแล้วก็เป็นระบบ bi-beam นะครับสามารถทำสูงต่ำได้ในตัว อ่ะ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็น clear lens นะครับและลักษณะแสงนะครับด้านล่างเนี่ยจะใช้การทิ้งลงมาเป็นละอองค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแสงลงถนนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับดียังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบนถนนจริงกันนะครับตอนนี้ดูระยะใกล้กันก่อนนะคัทออฟจะเป็นลักษณะนี้และตัว แสงนะครับคือกลบโปรเจคเตอร์ที่เป็นของรถยนต์เลยนะครับส่วนตัวนี้จริงๆพ่อค้าเรียกว่าเป็นโปรเจคเตอร์มอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยน้อยรุ่นนะครับที่เขาจะใส่นะครับอย่างน้อยๆเขาก็แปลงใส่ สองจุดห้า ไปเลยนะครับเพราะมันเป็นการแปลงที่ครั้งเดียวจบนะครับแปลงติดตั้งโปรเจคเตอร์เนี่ย อ่ะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับโอเคแสงระยะใกล้กินขาดนะครับแล้วก็แสงบนถนนเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อ่าโอเคครับผมเราก็ออกมันอยู่กันที่เก่านะครับที่เราถ่ายคลิปกันประจำเลยนะครับระยะสุดกำแพงเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้ก็นะครับตัว เสาไฟฟ้าต้นกลางไฟไม่ติดนะครับผมระยะสุดกำแพงเหมือนเดิมนะครับสามเสาไฟฟ้านะต้นที่หนึ่งต้นที่สองที่ไฟดับไปนะครับแล้วก็ ต้นที่สามนะครับก็คือต้นที่เราถ่ายนะครับระยะตรงนี้ ถ้าใครไม่เชื่อว่าสามเสาไฟฟ้าลองไปดูคลิปอื่นนะครับบางคลิปจะเห็นว่าไฟมันติดอยู่นะครับแต่ว่าวันนี้มันไม่ติดนะมันจะไม่ค่อยติดนะครับต้นนี้เป็นเป็นบางครั้งนานๆครั้งจะติดสักครั้งหนึ่ง นะครับระยะสุดกำแพงตรงนี้ไกลมากๆนะครับสามเสาไฟฟ้าโอเคลองมาดูกันเดี๋ยวพ่อค้าจะเปิดของตัว โปรเจคเตอร์ติดรถของ Highlander ขึ้นมาก่อนนะครับนี่ครับผม อ่าลักษณะแสงก็จะเป็นแบบนี้นะครับของ Isuzu D-Max Highlander นะครับตัวไฟหน้าข้าวหลามตัดนะครับผมสังเกตดู Cutoff ด้านซ้ายค่อนข้างถูสูงนะครับด้านขวาเนี่ยต่ำเลียดไปได้อย่างดีเลยนะครับแต่ค่าด้านซ้ายไม่รู้จะทิ้ง Cutoff ขึ้นไปอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่ะทีนี้เราจะเปิด ที หกหก ทับมาเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับระยะไฟเนี่ยตัว ที หกหก เนี่ยสูงกว่านะครับเพราะว่า พ่อค้าขยับหาไม่ได้นี่นะครับถ้าเกิด Cutoff เท่าๆกันเห็นไหมครับตัว Cutoff ด้านซ้ายของ Highlander เนี่ยจะทิ้งสูงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับด้านซ้ายสูงกว่าเยอะเลยส่วนด้านขวาเนี่ยเท่ากันแล้วนะครับ อ่าแสงเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ นะเป็นระบบ bi-beam ทำสูงต่ำได้ในตัวที่เราเห็นในสตูเมื่อกี้เหมือนมันยกนิดเดียวนะครับลองดูถ้าระยะไกลเป็นยังไง นี่ครับผม เห็นไหมครับ เลยเสาไฟฟ้าขึ้นไปเลยนะครับผมเป็น bi-beam นะครับสูงต่ำได้ในตัวนะครับผม อ่าแสงเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างที่พ่อค้าบอกเลยตัว ที หก เนี่ยจะทำมาค่อนข้างต่างจากเขานะครับก็คือ อ่าตัวนี้จะทิ้งค่อนข้างเป็นละอองแสงลงมา เข้าหาตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับอ่าตัวนี้ไม่ใช่ข้อเสียอะไรนะครับผมมันดีนะครับเราเห็นแสงได้อ่า ทัศนวิสัยระยะใกล้เราเนี่ยจะดีนะครับแล้วแสงตรงนี้ก็จะเกลี่ยไปค่อนข้างดีนะครับ ที หก นะครับตัวนี้ไม่ใช่แสงแหว่งอะไรนะครับมันเป็นรอยน้ำนะครับผม อ่า เป็นไงครับผม เข้มเข้มคมคมจบจบแบบนี้เลยนะครับตัว ที หก นะครับแสงดีมากๆนะครับตัวนี้ Cutoff แบบ อาร์ เอช ดี นะครับตัวนี้หลอดที่นำมาถ่ายเนี่ยเป็น หกพัน เค นะครับที่ติดตัวมาเลยนะครับผมบลาดเป็น slim สามสิบห้า วัตต์นะครับไม่ได้ไปเพิ่มวัตต์อะไรนะครับไม่ได้มาขี้โกงอะไร นะครับรีวิวกันแบบ ชัดเจนชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ อ่า ก็เท่านี้เนาะน่าจะเข้าใจกันแล้วโอเคครับผมสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผมสามารถทักหาโทรหาพ่อค้าได้จากทุกช่องทางเลยนะครับแต่เป็นไปได้นะครับพ่อค้าอยากจะให้ทักไลน์นะครับ ถ้าต้องการจะโทรคุยจริงๆเนี่ยทักไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อค้าว่างตอนไหนพ่อค้าจะโทรกลับนะครับหรือทักไลน์แล้วทิ้งคำถามไว้เลยก็ได้นะครับโทรมาบางครั้งพ่อค้าไม่ได้รับสายตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับบางครั้งติดงานอยู่โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ